เวลาบอกว่าโรงเรียนนี้จะบวชสุนัตเพื่อเป็นการฝึกนักเรียนเก้าวัน มีผู้รู้เลย เอาภูมิความรู้มาเลยอาจารย์ทำไมบวชสุนัตถึงบังคับให้นักเรียนทำสุนัตมันเป็นเรื่องสมัครใจทำไมบังคับให้นักเรียนทำมันจะเป็นฟัดดูนะ หามาให้ผมสิ ลูกนี่มีกี่คน ที่บวชสุนัตชะบานด้วยความสมัครใจ อย่าว่าว่าบวชกี่วันถามว่ารู้หรือเปล่าว่าเดือนชะบานเนี่ยคือเดือนนี้ เมื่อไม่รู้จักเดือนชะบานจะเนียดบวชชะบานยังไง และไม่รู้เลยว่าต้องบวชกี่วันแต่เวลาได้ยินว่าคนอื่นเขากำลังจะทำการในสิ่งที่ปฏิบัติตามสุนนะนบีตัวเองไม่ทำขวางอีก แม่ขวางธรรมดามันดูจะไม่กูก็เอาเลยเอาให้มันหนักนั่นเป็นเรื่องสุนัตไม่ใช่เหรอทำไมถึงบังคับให้เด็กต้องขึ้นมาบวช พี่น้องครับวันนี้ ผมบังคับได้ผมบอกกับนักเรียนทุกคนว่าสิ่งที่ผมบอกเป็นแนวทางเป็นมัชรูโครงการของโรงเรียนเพื่อปลูกจิตสำนึกนักเรียนออกสิจากโรงเรียนวันนี้ ลาออกจากโรงเรียนเลยวันนี้จะไม่มีการบังคับให้ถือศีลอดสุนัตชะบานแน่นอน แล้วเราล่ะพี่น้อง อยู่บ้านที่ไม่มีโรงเรียนไหนบังคับบวชได้กี่วันแล้ว บวชได้กี่วันแล้ว ดังนั้นอย่าอร่อยที่จะเอาตัวเองหรือเอาญะมาอะห์ไปอยู่กับความไม่เหมือนนบีแล้วก็หาพวกภูมิใจว่าพวกเราไม่ได้บวชไม่เป็นไรเราแก๊งเดียวกัน ดังนั้นอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับถึงการเตรียมตัวหนึ่งในนั้นคือการถือศีลอดในเดือนชะบานเพื่อระวังชีวิตเราว่าชะบานกำลังจะหมดเข้าสู่รอมฎอนต่อแล้วเราจะเตรียมการเตรียมความพร้อมยังไง อุลามะเขาเตือนกับพวกเราบอกกับพวกเราหนึ่งในสิ่งที่จะต้องปลูกเป็นจิตสำนึกว่าก่อนรอมฎอนจะมา ให้ทำการต้อนรับอัลอิสติกบาล เตรียมการต้อนรับรอมฎอนและเรารู้ได้ยังว่าเราจะต้อนรับรอมฎอนที่จะมาถึงแบบไหนอย่างไร นะครับดังนั้นวันนี้ผมถึงบอกกับพี่น้องหนึ่งข้อการถือศีลอดสุนัตชะบานคือหนึ่งในการประกาศเพื่อเตรียมการเตรียมความพร้อมต่อการต้อนรับรอมฎอนแล้วถ้าเราไม่บวชอย่าปากดี